Mom Story จ้า เอาบรรยากาศความเยือกเย็นมาฝากเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆสังเกตเห็นรอยเท้าอะไรไหมข้างนอก เห็นไหมคะ เห็นรอยเท้าไหมคะ อันนี้คือรอยเท้าสัตว์นะคะ รอยเท้าพวกกวาง เขามากินอะไรตอนกลางคืนเนาะ แถวๆนี้กวางจะเยอะมากเลยนะคะ กวางเล็กๆอะค่ะ เยอะมาก แลนโขบโขบรถพี่น้อง ปานวางงัวหน่อย เยอะมากนะคะ อันนี้คือวิวมองจากหน้าต่างบ้านแม่ต่ายนะคะ มองลงไปตรงนู้นก็จะเห็นอีกฝั่งหนึ่งของเมือง แล้วก็ข้างล่างก็คือเป็นตึกก็คือเป็นคอนโดของของคนอื่นของประชาชนนะคะ บ้านแม่ต่ายจะอยู่สูงๆหน่อย อยู่บนภูเขาว่างั้น วิวเขาจะสวยงามมากเลยค่ะ วิวเขาจะสวยงามมากเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าบลูแบร์นะคะบลูเบอร์รี่นะคะ เยอะมากข้างใน เดี๋ยวหน้าร้อนแม่ต่ายจะถ่ายให้ดู ข้างใน ข้างในตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงต้นไม้แถวๆนี้บลูเบอร์รี่จะเยอะมากนะคะบลูเบอร์รี่อยู่หลังบ้านเลยนะคะ หาเก็บกินได้สบายๆเลย แต่ด้วยความที่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไร ถ้ามันใกล้บ้านเรือนเขาก็จะไม่กินกันนะคะ เพราะเขากลัวมีหมาไป มีขี้หมา มีฉี่หมาอะไรอย่างนี้เนี่ยค่ะ เนาะเขาก็จะไม่กินกัน เขาก็จะไปเก็บกินในป่ากัน แต่ว่าแม่ต่ายไม่สนละ เพราะว่าไม่ได้ไปในป่าก็เก็บกินแถวนี้แหละ ล้าง แล้วก็กิน นะคะ โอ้ อันนี้ก็มีสัตว์ โอ้ย คือเขามาในบ้านข่อยบริษัทนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นรอยสัตว์อะไรเดินตอนกลางคืนก็ได้เราไม่รู้เนาะ สัตว์เขาจะเดินอยู่ตอนกลางคืนค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้อยากออกไปถ่ายข้างนอกให้เอ่อให้ดูอยู่แต่มันหนาว มันหนาว มันหนาวค่ะ ดู ดูตรงนั้น อืม อยากเอาขนมปังไปวาง ปีที่แล้วแม่ต่ายเอาขนมปังเอาอะไรไปวาง เขาจะมาเต็มนะคะ แต่ปีนี้ไม่ได้ไปอ่ะเพื่อนๆ จากอยากเหี่ยง ไม่ได้ไปไม่ได้เอาขนมปังอะไรไปวางให้สัตว์เลย แล้วถ้าเราเอาขนมปังหรืออะไรไปวางนะคะ ตรงที่มีรอยเท้าตรงนี้ค่ะ ตอนตอนเช้ามาขนมปังก็จะหมดนะคะ เพราะว่าเขาเอาไปกินนะคะ สัตว์เอาไปกินเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีละอองเล็กๆเล็กๆของหิมะร่วงลงมาเนาะ ละอองหิมะร่วงลงมา โอเค วันนี้แม่ต่ายคลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ต่ายเลย เดี๋ยวแม่ต่ายจะถ่ายหิมะลงให้ดูเยอะๆนะคะ วันนี้แม่ต่ายต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ